สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนำเด้อจ้า มื้อนี้มาพบกับสามพ่อลูกเด้อจ้า
ถามพ่อลูกบ่ครับมื้อนี้แซ่บๆสามคนครับเพราะว่าเด็กชายระเบอบ่กินอึ่งครับพี่น้องเห็นไข่โอโลเอเลนี่ไข่อึ่งครับอึ่งไข่
อ๋อ ไข่อึ่งอึ่งไข่
พี่น้องว่าฝนบ่ตกบ่าวดำก็ได้กินอึ่งอีกแล้วเนาะอันนี้เป็นอึ่งไข่ที่เพิ่นนอกครับเพิ่นนอกแบบมีแต่ไข่เนาะเลยเหลือบ่หลายโตก็เลยเอามาซีมเบิ่งครับเพราะว่ามื้อวานนี่ก็เอาไปส่งให้พี่น้องเฮาอยู่ครับเบิ่งตัวใหญ่ๆไข่ๆครับเพิ่นว่าต้มใส่ข่าอ่อนได้ครับที่ขาดบ่ได้เบิ่งข่าอ่อนเน้นๆครับมื้อนี้
มะเขือ
เอา <laughs> แกมทั้งมะเขือดอกข่าก็มีครับ
หือ
แต่ว่าทางส้มนี่ได้เป็นส้มมะขามอ่อนมันสิแซ่บแหน่จักหน่อยครับใบมะขามอ่อนนี่แกงใส่หยังก็แซ่บเด้อเพิ่นว่าแกงใส่ปูใส่ปลาได้เบิดครับทางแจ่วเราไปมื้อใดมื้อใดก็ลืมครับลืมถ้วยแจ่ว <laughs> เอ้าบ่ว่ากันครับแซ่บๆนำกันครับอีสานบ้านเราคำฝนตกก็กินอึ่งฝนบ่ตกก็กินอึ่ง <laughs> พี่น้องสั่งเข้ามาอยู่มื้อนะแต่บ่มีอึ่งส่งให้ครับเบิดแล้วครับบัดนี้อ่ะไผสิเอาเข้าอยู่บ่ครับ
อืม
อืมเอาทางหยังมันก่อนเฮาเอ้า
อุ้ย
ลองทางแจ่วนี่แหละก่อน
ส้มส้ม อืมอุ๊ย
อืม
เข้าเลย
เข้า
ซิมเลยพ่อดำ
อืมมื้อนี้พ่อดำเฮ็ดแม่นบ่
อืม
ชิมแจ่ว
ส้มไปรวย
มื้อนี้มีจักโตบ่ดำเจ็ด
โลกว่า
อืม
อุ้ยได้โลเลยเหรอ
แม่น
ป๊าดคือสิอ้วนคักอ้วนมันพ่อดำเลย
อืม ตัวใหญ่ๆอ้วนๆครับไข่เน้นๆ
ขามันน่ะเนาะพ่อดำเนื้อหลายหลายเนาะเอื้อยแห้ง
หือ
อืมอึ่งนอกนี่ก็แซ่บอยู่เดะแหละผิดแต่ว่าใส่ตู้เย็นไว้ <laughs> ของอึ่งนอกเนาะ
แม่นจ้ะ
อึ่งนี่เป็นอึ่งธรรมชาติครับเพิ่นหามา
จากภูแม่นบ่หรือว่าอยู่ไส
แล้วมันอยู่ไสล่ะ
บ่จักจ้ะ
ไปหาหม้องหั้นแล้วล่ะ
อยู่ภู
ภูพนม
เหลือครับคนจ่อย
เนาะคนจอย
มันบ่ใช่
อื้อฮือ
สดน้ำโกกๆเลยพี่น้อง แซ่บครับ
มื้อนี้สิเบิดอยู่บ่ตัวหนึ่งนี่
น้องวุ้นสิกินจักโตครับมื้อนี้
สองตัว
อืม
แต่ว่าก็สองตัวพ่อดำสามตัว
พ่อดำห้าโตพู้นแหละ
โอ้
ได้ บ่มีปัญหา
น้องวุ้น ถ้าพ่อดำกินห้าตัวเอื้อยว่าซุมเราน่าสิได้กินคนละตัว
ขาอ่อนคักๆเลยครับ
แม่นคนละตัวเด้อ ให้พ่อดำกินห้า
อ๋อ หาข้าว
โอ๊ย
เป็นอะไร
เป็นได้แค่
อืม
แซ่บ
หวาน
นั่น ขาอ่อนหวานครับ
อย่า
หืม พริกลงคอ
แซ่บบ่ แซ่บบ่ ขา
หวาน
อืม น้ำต้มพอดีอุ่นๆครับ
มื้อนี้ให้จักโล
ให้พะโล้
พันโลกแล้วบ่
อันนี้อิหยังมันพ่อดำ ตับบ่
ตับครับตับ
ตับ
อืม
อืม
พี่น้องผู้บ่กินก็ต้องขอโทษขออภัยนำครับลืม <laughs> คำปู่เพิ่นเคยกินเพิ่นก็บอกว่าแซ่บ
นะแซ่บแซ่บแซ่บ
อึ่งบ่ทันกินแมงเม่าเลยเดะนี่ แม่นบ่
แจ่วก็เปรี้ยว น้ำก็เปรี้ยว ข้าวเบิด
อืมข้าวก็เบิดแต่ทางพู้นขายดีครับมื้อนี้ คนจ่อยเอาบ่ครับ ยื้อเด้อคนจ่อยเนี่ย
ฮักฮักฮัก
อืม มักแตงหวานๆคนละข้างของเรา เอาคนน้อยกินอันน้อย
มา
อืม คำใหญ่ๆเลยครับ มีแต่ไข่เน้นๆ ปีนี้กินสองเทื่อแล้วครับ เทื่อที่สองอันนี้
ชะแวบต้องใส่สูตรนี้มันถึงสิแซ่บ
หือ
นี่พี่น้อง
มีสูตรอีกบ่ เป็นใด
ข้าวเนาะพ่อดำเนาะ
ข้าวเดียวเบิด
แม่นจ้ะ
ครับ ขาอ่อน หลายครับช่วงนี้ ปลูกไว้อยู่เรือนกอเดียว หึ
อยากได้ขามันอ้วน
น้องวุ้นบอกว่าอยากได้ข่าพ่อดำ
นี่แต่ขา
ขา
ป๊าดพู้นน่ะ จิ้มแจ่วครับ
พ่อดำบอกหอยขา
เดี๋ยวให้มันออกหลายๆก็เด้อพี่น้องยังกินครับ พ่อดำเห็นวางทรงแล้ว ทรงทรงรถตู้อินเตอร์มันนะ
อื้อหือ
อื ม
อร่อย เกี่ยวอะไรกับอารมณ์วะ
อืม อืมครับ เต็มท้องอะยะเลยไข่
อาจุปุ ข้าวบวก เจียวไหม นำอีก
อืม
เปรี้ยว
พี่น้องว่าคือบ่กินคำละโตโตละคำ โอ้โตบักใหญ่หนึ่ง
ๆแต่ว่า
พ่อดำ อย่าพึ่งนะ น้องวุ้นบอกว่าเปรี้ยว มันบ่แม่นเปรี้ยวเด้อจ้ะ มันเป็นอึ่ง
นำ
กะน้ำ บ่แม่นเปรี้ยวจ้ะ
อึ่งสองบ่าวดำมีตัวใหญ่เพิ่นว่า
ก็น้ำมันส้ม
สิบตัวโลครับเบิ่ง บ่แม่นว่าเว้าได้ บ่ล้มครับปากนี่ใหญ่แรง
ลอง
หึ
ลอง
ลองหยัง โอ้บ่ได้ดอกครับใหญ่ๆ
พ่อดำแฮ่งตาสวด
กับตาสวดโลด
อย่าพูดทำร้าย
ฮั่นแน่
ดอกข่านี่กินได้อยู่บ่
กิน
แซ่บบ่
อืมหอมครับ
อะอ๋อ
หอมคือดอกข่า
อุ๊ยอึ่งคือแซ่บคืออึ่งเลยเนาะ
หึ
อึ่งแซ่บ
อึ่งคือแซ่บคืออึ่ง
อืม
แนวมันแซ่บครับ
บักแตงคือ คือบักแตงเลยเนาะ
อืมมักแตงก็คือมักแตงครับ
ไปเมาอะไรมาหรือเปล่า พ่อดำรอคือพ่อดำเลยเนาะ
อืม รอครับ คักแต่ขาอ่อนนี่แหละครับหวานดีขนาด
พ่อดำ
หึ องุ่นเบิดบ่ทันพอโตอยู่ครับมื้อนี้
กินบ่ค่อยเป็น
อื้อหือ
กินแต่ไข่มัน
เอา
น้ำต้มอึ่งนี่เหลืองครับ มันมันเลย
พ่อดำกินหาโตเป็นบ่
อืมส้มปุยรวยแฮ่งเย็นแฮ่งแฮ่งส้ม <laughs> ใส่ใบมะขามอ่อน ใบมะขามอ่อนก็ฮุบเอาเด้อครับใส่ว่ามันเบิดกกหนึ่ง พ่อดำใส่นะ
อืม
ผมให้พี่น้องเบิ่งนำพี่ไข่ พ่อดำสิกินตัวนี้
หือ
ไข่เต็มท้องเลยเบิ่ง อาญะเลยครับ
อ้าว ว่าแต่ ว่าแต่
หึ
อืม
ว่าแต่พี่น้องอยู่ทางใด
บางคนเพิ่นก็ว่ากินหลายมันเมาเลยครับอึ่งเมาอีหลีใด บ่ได้เว้าใด
อันนั้นมันบ้าจ้ะ
อ่ะ
อืม
<laughs>
ไข่ กินเผื่อก่อน
เพื่อเพอ
เพื่อพี่น้องบ่
อืม
พี่น้องบอกว่าพ่อดำน่ะออกคือผู้ไทยเลย
สาวผู้ไทยบ่
อันนี้เป็นสาวแล้วบ่
ยังกำลังสิเฒ่า <laughs> เพิ่นว่าซั้นอื้อหือจัดแต่ตัวใหญ่ๆครับอึ่งนี่เพิ่นว่าปีหนึ่งมันสิออกเทื่อหนึ่งถ้าอึ่งทางบ้านบ่าวดำปีหนึ่งออกสองเทื่อครับ
ปะติโธ เป็นยามมันบ่
แม่น
รู้บ่เดือนต่อไปก็สิได้กินอีก ถ้ามียามฝน
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าอึ่งเผาครับอึ่งเผาอึ่งใหญ่อึ่งลงน้ำลงหนองบ่แม่นอึ่งขึ้นโคก
โดยเฉพาะเดือนสิงหาสิได้กิน
เดือนสิงหาบ่
แม่นจ้ะ
บ่แม่นเดือนพฤษภาฝนตก
สิงหา
จั่งว่าพ่อดำสิพาไปหาแหย่ไข่มดแดงโรงเรียนปิดแหย่ไข่มดแดงมาขายให้พี่น้องเราไปอยู่
โอ้ย ย้านตาบวมเดะ
พูดด้วยพ่อดำ
อืมพ่อดำ
แหย่ไข่มดแดงครับ
พาไปพูนแหน่
ภูมโนรม
ก้อยไข่มดแดงเราจักมื้อพี่น้องสิกินอยู่บ่ครับไข่มดแดงพ่อดำว่าสิชวนน้องวุ้นไปแหย่มาขายเดะ
มิดจีหรี่
มันหลายอยู่เดะไข่มดแดงอยู่ภู
อิ่ม
อิ่มแล้วเฮ็ดได้บัดนี้
เชื่อได้บ่
อิ่มก็ขายของให้พี่น้อง
ป๊าดขายมีหยังขายแหน่บัดนี้สิขายให้เพิ่น
ก็มีหลายอย่าง อย่างเช่น
ปลาทูเค็มมีอยู่บ่
ฮ้วย
<laughs>
<laughs> อย่างเช่น แคบหมู มีแบบน้อยและแบบใหญ่ แบบน้อยเขาเอิ้นว่าหยังนะพ่อดำ
บ่จัก
แคบเล็ก แคบเล็ก <laughs> แคบหมูน้อยกับแคบหมูใหญ่ก็ร้อยห้าสิบส่ำกันจ้ะ
อืม เบิ่งครับตัวใหญ่ๆไผอยากกินคำละโตตัวละคำมาเด้อใหญ่แท้ปานกันเราจ้อยเอาบ่
จ่อย <laughs>
คนจ่อยซัวก็คักครับอึ่งนี่
แล้วก็ อึ่งก็มีขายแม่นบ่พ่อดำ
อึ่งบ่มีครับเบิดแล้ว
อืม
มันแพงครับแพงแรง
พ่อดำ พี่น้องถามว่าเป็นหยังคือตั้งชื่อน้องวุ้นกับน้องวายว่าวุ่นวาย
โอ้มันวุ่นมันวายครับวุ่นวาย
คุณว่าบังไง
<laughs>
เป็นหยังคือตั้งชื่อพ่อดำว่าดำเนาะพ่อดำ
พอดำดำครับ
แล้วทำไมแม่นกถึงตั้งชื่อว่านก <laughs> วุ่นวายจริงๆด้วย
ลองน้ำนัวก่อน น้องวุ้นอิ่มแล้วพาแต่เว้าครับบัดนี้ เอาแซ่บๆครับอีฮะอะ อาหารอีสานบ้านๆโอ้ยเมาไข่อึ่งแล้วบ่จักเด้บัดนี้
เอ้าน้องวุ้น
แซ่บหลาย
น้องวุ้นถอนแข้วแล้วบ่
เพิ่นเจ็บแข้วครับวานนี้ <laughs> มื้อวานนี้แม่นกบ่ถอนออกให้
กิน ถอนเองนำ
เอาเอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเป็นกำลังแรงอกแรงใจเนาะ พอได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับมื้อนี้มาตอนเที่ยงๆครับมื้อนี้กินข้าวเที่ยง <laughs> ข้าวเที่ยงอยู่ทุ่งนาลมพัดเย็นเย็นเด้เนาะบรรยากาศดีอยู่เฮือนเอาครับมื้อนี้เอาฝน คันฝนตกอีกรอบหนึ่งคันพี่น้องอยากครับมันได้หลายเดี๋ยวพ่อดำก็สิโพสต์ลงให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับสั่งได้ แต่ค่าส่งนี่ก็สองร้อยกว่าบาทแล้วเด้ <laughs> ทั้งค่าส่งค่ากล่องครับแพงอยู่เด้เนาะเอาเอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาแม่นบ่ ผู้ที่ทำการทำงานก็อย่าท้อเด้อครับเด้อสู้ไปด้วยกันเพิ่น
อืม
สู้ไปไสแหละไปกรุงเทพบ่
เราจะทำ
ตามสัญญา
เอ้าเฮามีสัญญาอยู่ติ
เฮ้อบ่ทำเฮามีได้
หึ มีบ่เอา
มีได้
เอาสัญญาว่าแนวใด
หมูหัน
เอ้าทันได้กินอยู่หนูหันว่า
เออ หมูหมู
หมู
หมูหรือหนูตกลง
เอาพู้นแหละพอดำได้เงินขายอึ่งขายไข่มดแดงพู้นแหละ จั่งหามากินเนาะเอาเอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ